สวัสดีค่ะ กระท่อมชมจันทร์ channel นะคะ ป้าเปียก็มาเพื่อที่จะ ให้กำลังใจพี่น้องเท่านั้นวันนี้ป้าไม่ได้สอนนะคะ คุณลุงมอบหมายให้คณะทำงานทำแทนนะคะ อ่าทางนี้ก็มีโอ้โหมือกลองของเราดูสิ ดูแลหลานน้อยด้วย <laughs> ก็น่ารักมากพี่ปอยกำลังเตรียม พี่ปอยกำลังเตรียม น่าจะเตรียมสอนสำหรับอาทิตย์ต่อไปนะคะ
ขอบคุณพระเจ้าเนาะเอาสิฮ้องเพลงอ่าซาซาไปสักก่อนเนาะว่าพระเจ้า
อ่า
สิบอกกับเฮาจังได เพลงซาซาเพื่อเดี๋ยวจะฮ้องเพลงไวๆเพลงซาซา ก่อนเพราะว่านักร้องนั่นนักนักดนตรีก็บ่อยู่
ตอนนี้ถึงแม้ว่า คุณลุงจะไม่อยู่ก็ ขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณพระเจ้าที่ ก็หลายท่านก็มาช่วยดูแลตรงนี้แล้วพี่น้องของเรา นมัสการก็ ทยอยมาแล้วถึงแม้ว่าจะไม่เยอะนะคะ ถึงแม้ว่าพี่น้องจะมาไม่เยอะ แต่ว่าเราก็อย่างน้อยเราก็มากกว่าสองสามคนนะคะ ต้องขอบคุณด้วยนะคะ เอ่อถ่ายถ่ายภาพทำงาน แทนคุณลุงนะคะ
ของเจ้า ที่ มอบหมายให้จิตอาสาก็คือแม่ไม้กับอาจารย์สุดคู่กันแต่ก็เพิ่นก็บอกว่าแม่ต่อยกับคู่กับผู้ปอยเพิ่นว่าสั่นเนาะแต่ว่าคันแม่ต่อยมานำไปได้บ่เป็นหยัง มาเป็นกำลังใจให้กันเนาะก็ขอบคุณพระเจ้ามื้อนี้เฮาก็สิได้แบ่งปันเกี่ยวกับพระวจนะคำของพระเจ้าค่ะก็เริ่มจากอาจารย์สุดก่อนนะคะ
ค่ะ ก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะค่ะเนาะ วันนี้เราจะอธิษฐานก่อนนะที่เราจะเริ่มนะคะ ฟังพระวจนะของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ยิ่งใหญ่สูงสุดขอพระบิดาเจ้าทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลายที่จะแบ่งปันพระคำขอพระเจ้าได้เปิดพระคำนำลึกของพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดทรงนำทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ประทานสติปัญญาแก่ข้าพระองค์ที่นั่งอยู่ที่นี่ขอพระองค์ทรงนำพาทุกสิ่งทุกอย่างขอพระเจ้าได้รับพระเกียรติในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องเปิดไปพระธรรมยอห์นค่ะบทที่หนึ่ง ข้อที่สี่สิบสามถึงห้าสิบเอ็ดค่ะ วันนี้พี่น้องมาไม่เยอะแต่พระเจ้าก็อยู่กับเราค่ะก็ขอบคุณพระเจ้าเนาะบางทีพี่น้องก็ติดภารกิจค่ะก็ขอบคุณพระเจ้า
ลูกหลานก็ให้ขออนุญาตค่ะ
เดี๋ยวรอเด็กก่อนนะคะเด็กเขาออกไปข้างนอก พระธรรม ยอห์นบทที่หนึ่งข้อสี่สิบสามถึงห้าสิบเอ็ด เดี๋ยวรอเด็กแป๊บหนึ่งค่ะเด็กออกไปข้างนอก